สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน อาร์ วี และกิจกรรม อาร์ วี เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม โอเคทุกคนวันนี้เจอกันกับกิจกรรม อาร์ วี สองรอบนะ เพราะว่าพอผมรีวิวเสร็จปุ๊บออกจากบ้านเสร็จปุ๊บเปิด เอ้า ไอเกม ไอเกม ไอเกมอะไรของมันเนี่ย คือมันเอากล่องไอ้นี่มาเว้ยทุกคนกล่องเก้าคูปองมาวันนี้นะ มันตั้งชื่อว่ากล่องแห่งความรัก ผมก็เอารีวิวไปแล้วตัดคลิปไปแล้วลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่ะก็เลยแบบว่าอันนี้คือไปส่งลูกเรียนพิเศษอะไรเรียบร้อยกลับมาทำงานบงงานบ้านนะ ก็ขอมาเก็บตกให้ดูนะครับ เพราะว่ามันเป็น passion จริงๆ อย่างที่ผมบอก แบบเวลาใครจะสุ่มอะไรของ อาร์ วี นะ รบกวนมาดูช่องผมนะครับ แล้วก็ถ้าถูกใจเห็น value นะ ก็กดไลค์กด subscribe กันให้หน่อยนะครับผมฝากตรงนี้นะ มาวันนี้เราจะมารีวิวกล่องแห่งความรักนะครับผม ซึ่งมันมี bundle มาด้วยนะ เก้าสิบ ไม่ขายขาย สี่สิบเก้า อ่ะ กดไปก่อน โอเค คราวนี้เราไปดูกล่องแห่งความรักนะครับผมว่ามันจะมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างนะครับผม มันก็จะมีจดหมายมีหนึ่ง มีสอง มีห้า มีสิบ อะไรต่างๆนานานะ แล้วก็รางวัลใหญ่จะเป็นกรอบโปรไฟล์กับตัว S-Stream นะ ซึ่งไอตัววงแหวนของวงแหวนวาเลนไทน์เขาทำไว้ดีมาก เรทมันดีแบบดีงามพระรามเจ็ด แปด เก้า สิบ บวกกันด้วยนะครับ คือพอคิดเป็นราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด คูปองต่อหนึ่งโทเค็น นึกออกไหมทุกคนมันมันเรทมันดีอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเปิดสัก ห้าสิบ กล่อง โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวผมรูดไปก่อนนะครับผมอีก สี่สิบ กล่องแล้วกัน โอเค เมื่อกี้ สี่สิบเก้า บวกกับ สามร้อยหกสิบ อ่ะ ผมเสียไป สี่ร้อย คูปองแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า สี่ร้อย คูปองของผมจะได้โทเค็นไอ้วาเลนไทน์เนี่ยจดหมายรักเนี่ยกี่อันนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันเลย ถ้าพอเปิดมาออกมาแล้วเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่ามันผมขึ้น rate แล้วมันหารแพงกว่าโทเค็นละหกโทเค็นละเจ็ดแนะนำให้หนีไปไปสุ่มวงแหวนดีกว่านึกออกไหมแต่ถ้า rate มันได้เยอะกว่านั้นก็ค่อยว่ากันอ่ะเดี๋ยวค่อยสรุปอีกทีหนึ่งนะครับผม สี่ร้อย คูปอง ได้ห้าสิบเจ็ด เดี๋ยวผมหารให้เลย ชัดๆเลย คิดออกมาแล้วครับผมตกโทเค็นละเจ็ดคูปอง นะเออแต่ว่าไอตัว วงแหวนอันนั้นอะคือผมอะ มีคัมภีร์แดงเยอะแล้วผมซื้อคัมภีร์แดงแบบตอนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสายดองคัมภีร์ผมแนะนำว่าให้ไปตัวคัมภีร์ดีกว่าแล้วก็สายที่กดสดผมแนะนำว่าก็ไปคัมภีร์ดีกว่าถ้า rate มันจะเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะแล้วแต่เพราะว่าคัมภีร์มันก็แบบมันมันก็มีพูดตรงๆว่า skin มันก็แตกมาเยอะประมาณหนึ่งนะครับผมโอเคคราวนี้เดี๋ยวเราเพื่อไม่ให้เสียเที่ยวนะผมดูก่อนว่าผมอะ มีกี่โทเค็นอะไรยังไงนะครับผม อืมขาดอีกนิดนึงผมจะได้ จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากได้ตัว Butterfly กับอะไรอันนี้นะ เจ็ดสี่ยี่แปด สองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบ บวก โอเค อ่ะ เดี๋ยวเอาที่เหลือ ที่เหลือเดี๋ยวผม ผมไปลุยนี่ดีกว่า ผมไปลุยวงแหวนต่อดีกว่านะครับผม อ่ะ มา ขอแลกก่อนนะครับผม อิกกี้ หนึ่ง อันนี้คือตัวสุด
Come and get scorched!
ตัวเกือบสุดของอิกกี้ เพราะตอนนี้มันมีอิกกี้ collab ริโมรุอะไรนั่นนะ เออ นั่น อันนั้นสวยกว่า สวยแบบอย่างเห็นได้ชัด แต่นี้คือสาย eco ตัวนี้สวยนะ เออ สำหรับสาย eco นะ บอก บอกเลยว่าแลกได้นะครับผม บีเจน บีเจนเนี่ยก็มีตัวสุดอยู่หลายตัวนะ เออ อันนี้อาจจะไม่ใช่ที่สุดนะครับผม แต่ว่าไม่เหมือนใครเท่าไหร่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ แต่ว่ายังเฉยๆ เอเลนดอร์ก็เยอะแยะนะครับผม ไม่ใช่ตัวสุดเหมือนกัน
แม้ว่าเอลฟ์จะอายุยืนยาว แต่เราทุกคนก็
ตามนี้เลย แล้วก็มีอะไรให้ช่วยไหม
มีอะไรให้ช่วยไหม
<laughs> แล้วก็ช่วงนี้มัน buff nerf กระกระจัดกระจายกระจุดกระแจนะครับผม ยังไม่ได้อ่าน ยังไม่ได้ดู patch ดอยเซอร์เลยนะครับผม โอเค เหลืออีกนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวผมไปสุ่มวงแหวนให้ได้หนึ่งร้อยสามสิบนะครับผม โอเค ผม ผมเล่นอันนี้ไปแล้วนะ อันนี้คือตกอันละสี่คูปองนะ ได้อยู่แต่ว่าผม ผมไม่เล่นแล้วกัน เพราะว่าวงไอตัวคัมภีร์แดงผมเหลือเยอะจริงๆ แล้วผมไม่รู้ว่าจะเอาไว้ทำอะไรอ่ะ นึกออกปะผมจะสุ่มจนกว่ามันจะได้ร้อยสามสิบโทเค็นนะ เนี่ยเห็นป่ะ มัน มันดีกว่าแบบอย่างเห็นได้ชัดอะโอเค นี่จริงๆสุ่มทีละหนึ่งยังได้เลย นึกออกไหม โอเค อ่ะ ประหยัดครับผม โอเค ครบหนึ่งร้อยสามสิบนะ แลกมิราเคิลชิวๆไป
Yes!
Yes
Can't wait to start the rest of my life!
เพราะ ว่าผมมองว่าไอดีเนี้ย พอ skin มันเยอะใช่ไหมทุกคน แปดเก้าร้อย skin อะไอตัว Butterfly ตัว Idol อะมันอาจจะเข้ากล่อง Mystery Box อะเออ ก็เลยแบบ เดี๋ยวค่อยไปรอเก็บตอนนั้นก็ได้นะครับผม แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยประเด็นอะโอเค อ่ะ วันนี้ก็หมดนะครับสำหรับกิจกรรมช่อง Gor Or For Proof มาแล้วนะว่าวงแหวนมันเดือดกว่าดีกว่าจริงๆนะสำหรับสายกดสด และยิ่งสายถ้าเป็นสายดองคัมภีร์นะ ก็ไปตรงนั้นได้เลย แต่ถ้าสมมุติว่านะ กล่องเนี่ยซื้อตัว bundle ได้ เพราะว่ามันก็จะได้การันตีลดสิบโทเค็นบวกๆอยู่แล้วนะครับผมก็ สี่สิบเก้า ก็ถือว่าถูกถูกกว่าถูกกว่าตัวคัมภีร์หน่อยนะครับผมอ่ะก็แนะนำว่าถ้าใครจะซื้อก็ซื้อแต่ bundle ก็ได้นะครับ และก็ช่วงนี้เหมือน อาร์ โอ วี เขาลดราคา skin นะ แต่เขาไม่ได้ลดความเสียหายที่เราเสียไปนึกออกปะคือถ้าจะเอาทุกอันทุกอันที่มันเข้ามา เรามันก็เสียตังค์เท่าๆของเดิมนึกออกปะเราแค่ได้จำนวน skin มากกว่า แต่เราก็เสีย หก เจ็ด แปดพันอยู่ดีอะต่อเดือน ถ้าจะเอาของใหม่ เออ มันไม่ได้ถูกลง มันแค่ให้จำนวน skin เรามากขึ้นนะ เป็นการตลาดแบบ เหมือนจะไม่ดี เหมือนจะดี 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 แต่ก็ เอ๊ะ เอ๊ะสมกึกอะไรอย่างงี้นะครับผม โอเคอะสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครคิดจะเติมเกมก็นึกถึงร้านกอฟอครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม